โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Cocktail Night นะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 2,000 นะครับมาเดี๋ยวไปแรกนี้ผมจะไปเดิมไปที่ bet 50 เลยนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ 388 โกนะครับเอาแล้วไงทุกคนเปิดต่อมาก็มีลุ้นแล้วนะครับดูซิว่าจะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่า เกมนี้ก็ใช้แค่ scatter 4 ตัวเท่านั้นนะครับ มาจัดหน่อยเพื่อน1ตัวเท่านั้นนะครับ โอ้โหไม่น่าพลาดเลยว่ะทุกคนนึกว่าจะได้ลุ้นเข้าฟรีไวนะครับ มาเดี๋ยวลองมาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับเกมค็อกเทลก็บอกเลยว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะวันนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะครับ ภาวนาขอให้รอดแล้วกันเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ตามทุนไปก่อนแล้วกันนะครับ มาคิวมาครับ โอเคสวยต่อเลยเพื่อน โอ้โหทุกคนบวกมาแค่15 บาทนะครับเกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกม Lucky Pinky นะครับเป็นเกมหมูนำโชคนะครับเมื่อกี้ก็ แวะเข้าไปจับเป็นเกมแรกนะครับโอ้โหแตกดีพอใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับเผลอแป๊บเดียวนะฮะทุกคนตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ900นะ จะรอดหรือเปล่านะเบ็ด50นะครับ วิโอ้โห วายลง3ตัวนะครับ โอเคครับผมรอบนี้ก็บวกมา800กว่าบาทนะครับยังไปต่อได้อยู่นะครับ ต้องมีตัววายมาช่วยแล้วแหละทุกคน โอเคครับผมรอบนี้ก็บวกมา 1,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ500นะครับทรงมาดีแล้วทุกคน ไปลุยกันต่อเลยนะครับ มาเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองลุ้นไปเองก่อนแล้วกันเนาะ ดูซิว่าเบ็ด50จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่านะครับอ่ะจัดเบ็ด100แล้วกัน โอเคครับผมจะลองใส่ auto สัก30หมุนแล้วกันไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ถ้ามีอะไรมาให้ลุ้นก็น่าจะไปต่อได้นะครับ มาแตกหน่อยเพื่อน โอเคสวย ต่อเป้า บวกมาแค่300นะครับ ผมว่า bet 100ถ้าไม่แตกก็น่าจะไปไวอยู่นะ มาเดี๋ยวผมจะลุ้นให้ auto ชุดนี้หมดก่อนแล้วกันนะครับ ดูก่อนว่า จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่า ถ้าทุนผมเหลือเยอะก็ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูสักไม้แล้วกันเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ bet 100นะฮะทุกคน มาตอนนี้ก็เล่นมาได้สักพักแล้วนะครับ ถือว่าลงยากอยู่นะ แตกนอกก็มานะครับ มา จัดกันหน่อยเพื่อน โอเค ไปได้สวย โอ้โห ไม่น่าทักเลยว่ะ ตอนนี้ผมจะลองกดเองไปเลยนะครับ ดูซิว่าเกมมันจะแตกดีหรือเปล่า โอ้โห ดอกนี้สวย ไปต่อเลยเพื่อน ยาวไป ยาวไปครับผม โอเคครับ ทุกคนเจอชุดนี้ก็โยกขาเลย1ทีนะครับ บวกมา 4,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ auto สัก 30 หมุนแล้วกัน โอเค ยังไปได้อยู่นะครับ นั่นแหละเพื่อน นั่นแหละเพื่อน ไหลต่อครับ โอ้โห ตอนนี้ scatter ลงมาแล้ว2ตัวนะครับ bet 100จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะ มาเดี๋ยวจบ auto รอบนี้ก็ผมน่าจะ ไม่ไปต่อนะทุกคน ดูซิว่าทุนผมจะลดลงไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าลุ้นเข้าฟรีอย่างเดียวนะครับ ลงยากเหลือเกินนะฮะสำหรับเกมนี้นะ โอ้โหเชี่ย scatter ขาดแค่1ตัวนะฮะทุกคนผมว่าไม่ต้องลงให้สักรอบแหละ มาไหลมาสิเพื่อน ไหลมาสิครับ 11 รอบสุดท้าย จะมีอะไรพิเศษมาให้ลุ้นหรือเปล่า มาขึ้นมาสัก 7,000 นี่ผมเลิกเลยทุกคน โอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลอง bet 200หน่อยแล้วกันเนาะ อุ๊ยดอกนี้ยังไงครับยังไงครับผมโอ้โฮเชี่ยคูณ4โอเคครับรอบนี้ก็บอกมา 1,200 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ผมว่าลุ้นแตกนอกแล้วกันเนาะดูทรงแล้ว free game ไม่น่าจะช่วยได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เล่นมาได้สักพักแล้วนะทุกคนไม่ลงให้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลุ้นแตกนอกแล้วกัน คอมโบต้องมาแล้ววะ อุ๊ยดอกนี้สวย เอาแล้วไงเอาแล้วไงโอ้โฮเจอเคชุดใหญ่นะครับทุกคน เรียบร้อย อื้อฮือ bet 200ฟาดเรียบเลยนะครับ เนี่ยมันต้องแบบนี้ครับทุกคนโอ้โฮบวกมา 13,000 กว่าบาทนะครับแก้วนี้ไม่เมานี่คือไม่เลิกเลยนะ <chuckles> มาตอนนี้มีเศษ500นะครับเดี๋ยวขอปรับเศษแล้วกัน โอเคเลิกครับทุกคน มีเศษแค่100นะผมว่าไม่ไปต่อแล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ